นี่คือบรรยากาศแม่น้ำคงคา ในช่วงเช้าที่ เมืองพาราณสี อันนี้คณะสงฆ์ได้เดินทางมาชม วิถีชีวิตวัฒนธรรมความเชื่อความศรัทธา ของพี่น้องชาว อินเดียหรือว่าฮินดูที่มีต่อสายน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ ในความเชื่อของ ศาสนาฮินดู อันนี้คือผู้คน ที่มาชม แม่น้ำมาประกอบพิธี ในช่วงเช้า ตอนนี้ที่อินเดียก็ประมาณ 6:23 น.นะ อันนี้คือบรรยากาศผู้คนที่มา ประกอบพิธี ล้างบาปสักการบูชา ตามความเชื่อความศรัทธา ที่มีต่อแม่น้ำคงคาก็ดีหรือว่าเหล่าเทพเจ้า ของชาวฮินดู วันนี้คณะสงฆ์เราก็มาชมแล้วก็ มาลอยประทีปตามความเชื่อว่า มีพระบรมสารีริกธาตุที่ ได้ นำมาจากการขุดค้นที่ธรรเมฆสถูป หรือว่าบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วก็มี การนำพระบรมสารีริกธาตุมา เรียกว่า มา โปรยมา ประดิษฐานที่แม่น้ำคงคา หรืออีกส่วนหนึ่งก็มีความเชื่อว่าพระสารีริกธาตุที่แม่น้ำ นมานาที อันนี้ก็เป็นการประกอบพิธีสักการะ ในการเชื่อใน ความเชื่อความศรัทธาต่อ พระบรมสารีริกธาตุ แต่ในทางฮินดูที่เขามีความเชื่อความศรัทธาต่อความศักดิ์สิทธิ์ของแม่น้ำอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ผู้คนก็มา อาบน้ำล้างบาปนะแต่ว่าการกระทำทุกอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะ ไม่เข้าใจสำหรับความศรัทธาของแต่ละศาสนา แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็มีรากเหง้า ความศรัทธาความเคารพความ แสดงออกถึง ความเคารพความศรัทธาต่อ ศาสนาของแต่ละศาสนา ซึ่งบางอย่างก็อาจจะดูเหมือนงมงายบ้างบางอย่างก็อาจจะดูเหมือนไม่มีเหตุผลบ้าง แต่ว่า ความศรัทธาของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ยอมรับ เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีเหตุผลไม่เหมือนกันหรือว่า มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เลยให้ ท่านได้มาชมบรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศพระสงฆ์ ตรงนั้นก็จะเป็นบรรยากาศของการสักการบูชา แม่น้ำคงคานี่ไหลมาจาก ยอดเขาหิมาลัยหรือว่า หิมวันบรรพต ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูก็ว่าที่เขาไกรราชเนี่ยเป็นที่ประทับของ ที่อยู่ของ ท้าวหิมวันกับ นางเมนาซึ่งเป็น <coughs> พ่อแม่ของ แม่คงคา แล้วก็พระศิวะหรือว่าพระอิศวรนี่ก็เป็น จอมเทพที่ เหมือนกับ เป็นผู้ที่มี อำนาจมีฤทธิ์เป็นที่สุด มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ การเกิดขึ้นของแม่น้ำคงคาว่า ในสมัยหนึ่งที่ อันนี้ตามตำนานนะอาตมาพอที่จะจำได้ว่า มีท้าวสาคร แห่งเมืองอโยธยาประกอบพิธี ในการอัศวเมธหรือว่าการ บูชาตามความเชื่อของศาสนาฮินดู แล้วก็มีการ ปล่อยม้า อุปการ ซึ่งเป็นม้าที่ออกไปประกาศ ความเป็นผู้มีอำนาจ แล้วก็มี บุตรของท้าวสาครเนี่ยออกเดินทางติดตามไปด้วย ในการเดินทางของม้าอุปกรณ์ก็ทำให้เกิดความเดือดร้อน ให้กับ พวกนาคพวกครุฑพวกอะไรต่างๆซึ่งส่วนหนึ่งก็เลย ทำให้เกิดการแบบ ไม่พอใจ ก็ว่ากันว่า มี ฤาษี ได้เอาม้าไป แล้วก็ปรากฏว่า พวก บุตรของท้าวสาครเนี่ยประมาณ 60,000 คนก็ออกตามหาก็ไปเจอฤาษีที่เอาม้าไว้ก็ เป็นฤาษีที่มีฤทธิ์ พวก บุตรของท้าวสาครทั้ง 60,000 ก็พากันเข้าไปเพื่อที่จะ โจมตี ก็ปรากฏว่า ฤาษีนี่ก็ปล่อยแสงไฟออกจากตาที่สามเผาผลาญ บุตรของท้าวสาครเนี่ยตายหมดเลยนะแต่ว่ายังเหลือเศษอัฐิ ที่เรียกว่าเศษอัฐิที่ยังหลงเหลืออยู่ซึ่งถือว่าเป็นเศษบาป ซึ่งก็ เป็นที่โศกเศร้าเสียใจของท้าวสาคร แล้วก็ หาวิธีว่าจะทำยังไงให้ บุตรทั้ง 60,000 เนี่ยพ้นจากบาปนั้น ก็ได้รับการแนะนำจาก ฤาษี รอดว่าให้ไปเอาพระแม่คงคาเนี่ยมาชำระล้างบาปให้กับบุตร ทั้ง 60,000 จึงจะสามารถที่จะไปสู่สวงสวรรค์ได้ถ้าไม่งั้นก็จะ เหมือนกับต้องทนทุกข์ทรมานด้วยบาปกรรมที่ยังไม่ได้ล้าง อันนี้ก็เรื่องราวก็ผ่านมาจนถึงเช้า ที่เป็นลูกหลานของท้าวสาครถึงท้าวพัง คีหรือพังคาดนี่แหละพอทราบเรื่องราวก็ คิดว่าทำยังไงจะช่วย บรรพบุรุษของตนเองเนี่ยที่ ได้เสียชีวิตจากการถูกฤาษีเผาที่ยังเหลือเศษบาปเศษกรรมอยู่ ก็เลย ได้บำเพ็ญตบะบารมีจน ให้พระพรหมเนี่ย ยอมรับ การอ้อนวอนเพื่อที่จะให้มาช่วย บรรพบุรุษ 60,000 เนี่ย แต่ว่าบำเพ็ญจนถึงที่สุดแล้วก็พระพรหมก็ไม่สามารถช่วยได้ ก็บำเพ็ญตบะอีก จนสามารถที่จะส่งไปถึงพระศิวะ พระศิวะพอเห็นความเพียรพยายามของ ท้าว ที่เป็น ท้าวพังคีรส มาโอ้โหมีความตั้งใจมีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษของตนเองที่ยังมีเศษบาป ก็เลยได้ไปขอพระแม่คงคาเนี่ยให้ปล่อยน้ำออกมา คือปล่อยน้ำมาจาก ในส่วนที่จากยอดเขา หิมวันบรรพตหรือว่าภูเขาหิมาลัยโดยที่พระศิวะเนี่ยเอามวยผมเป็นที่รองรับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย แม่น้ำคงคาเนี่ยมีอำนาจมีอะไรมากก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนหรือว่าเกิดความเสียหาย พระศิวะสงสารก็เลยเอามวยผมไปรองรับพระแม่คงคาจน รองรับ น้ำ ที่พระแม่คงคาเมตตาปล่อยออกมา เพื่อที่จะให้ไปล้างบาปอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า จริงเท็จยังไง ตามตำนานของศาสนาฮินดู อันนี้คณะสงฆ์ก็กำลัง ได้ ชมบรรยากาศสถานที่ จากนั้นมาก็เลยกลายเป็นตำนานความเชื่อเรื่อง ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่น้ำคงคาว่าใครมาก็จะต้องมาล้างบาป อาบน้ำล้างบาป ชำระล้างร่างกายเพื่อที่จะ ล้างบาปที่ตนเองทำมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่อง เฉพาะตน แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยการอาบน้ำล้างบาปเนี่ยไม่สามารถที่จะล้างบาปได้ เพราะว่าบาปที่เราทำเนี่ย มันเป็นความเศร้าหมองทางจิต ชำระร่างกายด้วยการอาบน้ำได้แต่ว่าจิตใจเราต้อง ชำระด้วยพระธรรมคำสั่งสอน ที่จะให้พวกเราได้เกิดสติเกิดปัญญา ในการที่จะละบาป จึงจะสามารถที่จะล้างบาปได้การที่เราจะสามารถเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น จากความเศร้าหมองนั้นจะต้องเริ่มตั้งแต่การสำรวมระวังด้วยการรักษาศีล การที่เราจะต้องมีความมั่นคง หนักแน่นมีสมาธิ ในการที่จะกระทำอะไรให้เกิด ความมั่นคงไม่หวั่นไหวแล้วก็ต้องมีปัญญา ที่จะเข้าใจในการที่จะปฏิบัติ เพื่อไม่ให้บาปเหล่านั้นมันเกิดขึ้นอีกหรือว่า เพื่อที่จะสร้างกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นแล้วก็สร้างกุศลนั้นให้เจริญ ถ้าเราสามารถที่จะ อยู่ในไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เราก็สามารถที่จะละชั่ว ทำความดีและก็สามารถที่จะมีปัญญาที่จะขัดเกลาจิตใจตนเองเนี่ยให้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจาก กิเลสตัณหาและความเศร้าหมอง ฉะนั้นการล้างบาปทางพุทธศาสนาเนี่ยเราจะต้องล้างบาปด้วยการ ประพฤติการปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าจะมาอาบน้ำ แล้วก็สามารถที่จะล้างบาปได้ทำบาปทำกรรมมามากๆแล้วก็มาอาบน้ำเพื่อที่จะไม่ให้ตนเองเป็นบาปเนี่ย มันก็อาจจะดูแบบไม่มีเหตุผลทางพุทธศาสนานะอันนี้พุทธเจ้าท่านก็ตรัสเกี่ยวกับเรื่องการล้างบาป แต่ว่าความเชื่อความศรัทธาของคนเนี่ยอย่าว่าแต่ว่าการอาบน้ำล้างบาปเลยแม้แต่คนไทยก็ดีแม้แต่ หลายๆที่ก็มีการประกอบพิธีอะไรต่างๆซึ่งอาจจะดูงมงายหรือว่าไม่มีเหตุผลแต่ว่ามันเป็นที่พึ่งทางใจ หรือว่ามันเป็นกำลังใจของแต่ละคนซึ่งก็อันนี้ก็ เป็นเรื่องเฉพาะตนซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปอธิบายให้เขาเข้าใจหรือว่าให้เขา แบบ เชื่ออย่างที่เราคิดอันนี้มันก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนก็มีสิทธิมีความศรัทธาเป็นของตนเอง เราจะไปดูถูกจะไปสบประมาท ว่าเขาเป็นคนโง่หรือว่าเป็นคนที่ไม่มีปัญญา อันนี้ก็อาจจะดูเหมือนว่าเรา ไปดูถูกเขาแต่ว่าด้วยเหตุผลเนี่ยเราก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งสำคัญที่ตัวเราเนี่ยคนอื่นจะเชื่อยังไง จะเข้าใจยังไงที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เขาก็รับสิ่งเหล่านั้นไปตามเหตุปัจจัย แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องมีเหตุผล จะต้องมีปัญญาในการพิจารณาว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรใช่ไม่ใช่ ในหลักการปฏิบัติของพระพุทธศาสนาที่ว่า เราจะต้องมีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง นะแล้วก็ต้องมีความเข้าใจในการที่จะ คิดอะไรที่มันมีเหตุมีผล รู้จักวางแผน สื่อสารในการที่จะให้เกิดความถูกต้อง แล้วก็มีความตั้งใจในการทำงาน หรือว่าการที่เรามีความเพียร ในการกระทำในสิ่งเหล่านั้นด้วยสติด้วยสมาธิ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความเจริญความสำเร็จได้ อันนี้ก็ในส่วนของอริยมรรคมีองค์8ก็ว่าได้ วันนี้พาท่านมาชมบรรยากาศ ของแม่น้ำคงคาในช่วงเช้า ที่บรรยากาศ การชมวิถีชีวิตวัฒนธรรม มีบางช่วงที่เขากำลังเผาศพอยู่ กำลังเผาศพอยู่ก็มี <coughs> อันนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งนะ อันนั้นกำลังเผาศพ ซึ่งมีกองฟืนมี ศพที่กำลังเผาอยู่ หลายศพด้วยกัน นะอันนี้ก็คือความเชื่อของเขาว่ามาตายที่แม่น้ำคงคาเนี่ย จะได้ไปสวรรค์เพราะว่ามาอาบน้ำที่นี่แล้วก็เอาเถ้าถ่าน ด้านหน้านี่เห็นน่าจะเป็นโรงแรมรอตาย <coughs> คือสถานที่รอ ตายของผู้มีความเชื่อความศรัทธาว่าตายแล้วก็เผาที่นี่ แล้วคงจะได้ไปสู่สวรรค์ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งโน้นเป็นฝั่งสวรรค์ฝั่งนี้เขาบอกว่าเป็นฝั่งนรกนะ ตามความเชื่อของคนอินเดียนะ อันนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น6 โมงกว่าแล้วนะ อันนี้คือฝั่งนรก อันนี้ก็ให้ท่านทั้งหลายได้ชมบรรยากาศ ก็คง ให้ท่านชมบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะ อันนี้คณะสงฆ์ก็กำลังโชว์ ฝั่งนี้ฝั่งนรก เอาเป็นว่าฝั่งนี้ฝั่งสวรรค์ โอ้นี่ก็คือคณะของพวกเราที่ ร่วมเดินทางด้วย ก็คงจะขอจบการ ถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ญาติโยมได้อนุโมทนา ในการเดินทาง แสวงบุญหรือว่าจาริก ของคณะ จาริกธุดงค์ ในช่วงนี้ก็อยู่ที่เมืองพาราณสีนะ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวชม แม่น้ำคงคา แล้วก็จะได้ไปที่ธรรมเมฆสถูป สถานที่แสดงพระปฐมเทศนา คงจะอยู่ที่พาราณสีนี้2 วันนะ แล้วคงจะได้ ปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็จะได้ ร่วมทำบุญอะไรต่างๆนะในส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน นี่ก็คือคณะสงฆ์ที่จาริก ได้มาเที่ยวชม นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำคงคาที่ ไม่ค่อยจะมีบ้านเรือนคน แล้วก็ เขาก็ว่าเป็นฝั่งนรก แต่ก็เป็น หมู่บ้านเป็นอะไรคล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยนะแต่ว่าอาจจะ เหมือนกับเป็นที่ราบ น้ำอาจจะท่วมหรือว่า ดูจะอยู่แล้วลำบากก็เลยไม่ค่อยมีบ้านเรือนอาจจะ มีบ้านเรือนก็คงจะเลยเข้าไปนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มีบ้านเรือนแบบเยอะมาก แล้วก็เป็นตึกเป็น โรงแรมเป็นสถานที่ สักการะบูชา ตามความเชื่อความศรัทธาของเขา อันนี้ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นบรรยากาศ แม่น้ำคงคา ในช่วงเช้าไปกับคณะสงฆ์ไปด้วยนะ ก็คงจะ สมควรกับเวลาก็ขอ เจริญพรญาติโยมนะที่ได้ให้การอุปถัมภ์ดูแลในการเดินทางของคณะสงฆ์ ได้อนุโมทนา ในบุญกุศลที่คณะสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติ ในการจาริกแสวงบุญในการจาริกธุดงค์ ในแดนพุทธภูมิ ในการ เดินทางของคณะสงฆ์ ขอท่านทั้งหลายจงมีส่วนแห่งบุญ ขอท่านทั้งหลายจงมีส่วนแห่งธรรมและขอบุญกุศลได้เป็นเครื่องส่งเสริมให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ เจริญพร